มีสาเหตุที่มีการตายในหมู่บ้านของเฮานั่นตายซับซ้อน ขนาดบ่ทันได้ม้างเต็นท์
ครับ
ก็ตายเฮือนติดกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับมือนี้นะครับ ช่องนิตอิน ชาแนลท่าเฮานะครับสิพาพี่พาน้องนะครับ มาเฮ็ดบุญบ้านเนาะครับ มาเบิง
ในการจัด
วิถีชีวิต ประเพณีบ้านเฮานะครับ
งานหลายๆด้านนะครับที่เป็นสาธารณสุข เป็นสิ่งที่ประชาชน ไม่เคยทิ้งพี่น้องชาวบ้านนา ทุกงานถ้าบอกถึงนะครับก็เรียนเชิญ ก็13นี้นะครับทาง ท่านผู้ใหญ่ จัดงานให้ผมเองก็ได้นึกได้ว่าเป็นไรเอาหลังเลือกตั้งดีกว่า
นี่นะครับแม่เขาเอิ้นที่หยังเลย
อ้าว น้ำเต้าหู้ค่ะ เอา
อ๋อนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ให้พี่น้องอิ่มค่ะ
นี่นะครับ มาย่ำแล้วครับตาแดง โอ้ เฮ็ดหยังก่อนอันปู
โอ้ยสิอันเอานี่ถวายอาจารย์ที่เหลือมาจากบาทเอาที่มาจากบาท
อ๋อครับพ่อแม่พี่น้อง
ขันเพนขัน
ขัดของถวายพระแล้วครับ
อ๋อทั้งสี่พี่น้องเบิ่งอาหารเนี่ยไปอาหารเยอะแยะทั้งคนอ่ะ
นี่แล้วครับหมู่ผมอีกคนหนึ่งเฮ้ยเพื่อนสวัสดี นี่โอ้ยนะครับว่าอีหยังเกี่ยวกับงานนี่นะ
งานบุญภาษาเขมรก็ว่าจะตึกสรอก
เออ
หดน้ำดำหัวหดบ้านให้เสนียดจังไรหายจากหมู่บ้าน
อ๋อ
ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามี
นี่แล้วครับ
เงินทองกองแก้วไหลเข้ามาไผเจ้าสู้ก็ได้เมียหลายๆกินเดียวในดวงใจกิน
โอ้ยนะครับได้ 108เลยมาบุญนี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาหารพื้นบ้าน
โอ้แล้วครับโอ้โห อาหารนะครับพ่อแม่พี่น้อง
มันมีแกงบอนแกง
โอ้ข้าวกำเนาะครับ นี่แกงอย่างแล้วนี่แกงอย่างนี่
อันนี้แกงส้มปลานิลทอดจ้า
โอ้โหนะครับแล้วนั่นนี่
อันนี้แกงบอนเด้อจ้าเด้อ
แกงบอนนะครับโอ้ยขาดไม่ได้แล้วครับนี่ผมต้องกินเนาะ
มัน แซ่บอีสาน
ใส่แมงจีซ้อนมานั่น
ใส่แมงซ้อนจ้า
โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บอนธรรมศาสตร์ใส่แมงกีซ้อนบ้านเฮา
โอ้โห
นี่เขาก็
นี่แล้วครับ ไฟแม่ขั้วเฮ้านะครับ นี่แล้วครับ อ๋อ
เลข9 2 ตัวเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม นี่เนาะครับ ฝ่ายแม่ครัวบ้านเฮานะครับ อยู่ที่บ้านนานะครับ หมู่ 3 ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดบุญบ้านเนาะครับ
ก็คือ
กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
ครับ เงิน
ถวายพระครับ
จังซี่มันจะบ่
ซึ่งเป็นเงินที่เขาใส่บาตร พี่น้องเฮามาใส่บาตรครับ
อ๋อ
เพื่อจะได้อานิสงส์ ครับ ถวายพระทั้งสามวัดครับ
หลังจาก
โอ้
ครับผม
การทำบุญบ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่ทางเฮานะครับ กล่าวอีหยังเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับงานนี้เนี่ยครับ
ครับผม ก็ขอขอบคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมทานในการทำบุญหมู่บ้าน สะเดาะเคราะห์หมู่บ้าน ครับ บ่ว่าจะเป็นหมู่ 3 หมู่ที่ 18 ก็คือบ้านนา ผมต้องการความสามัคคีเหล่านี้ ก็เลยหลายท่านมาร่วมบริจาค
ครับผม
ครับ ก็เลยหลายท่านนะครับ บ่ว่าจะเป็นหมู่ 3 หมู่ที่ 18 ในนามของผู้นำชุมชนบ้านนา หมู่ที่ 3 ก็ขอขอบพระคุณต่อทุกท่านที่ร่วมบริจาคและมาร่วมทำบุญยามเช้านี้ ขอบคุณครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ก็สิซอยผู้ใหญ่บ้านเด้อ ให้ก็ได้นะครับ ให้ครบทุกรูปทุกนาม หมู่ 10 ให้ครบทุกรูปเด้อ ทั้งหมู่ 3 และหมู่ 18 นะครับ ที่ได้กล่าวภัตตาหาร ภัตตาหารพร้อมด้วยปัจจัยสองอย่างก็คือจบนะครับ ง่าย สิถวายเป็นโอกาสใช้เวลา เชิญนะครับ ทุกรูปทุกนาม ขครบแล้วเนาะ ครบแล้วก็พนมขึ้นพร้อมกันนะครับ ว่าตามผมมา สัมปันนัง สา
พี่น้องนะครับ นี่น้ำมนต์นะครับ นี่พุ้น เป็นสิบๆ อันโอ่งพุ้นครับ
จับกันเข้าได้เด้อบาดนี้ก็มี ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสัง อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ปิยะทานา กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ส่วนบุญ ส่วนกุศล ให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาณของท่าน พบสู่เจ้าทั้งหลาย จงมีความสุขในภพนี้ และภพหน้าโน้นเทอญ พอจะยก
หรือว่าจะเป็นกรรมการ รองประธานหรือว่าประธาน นะครับ ก็เรียนเชิญ รับใช้ทำความสะอาดนะครับ ของคณะตำบล ภูเงินของเรา พร้อมกันนะครับ ครับ ก็ฝากถึงน้องๆ นะครับ โต๊ะที่วางไว้จัดเตรียมให้เสร็จนะครับ เตรียมไว้ เพื่อจะได้รับประทานพร้อมกันเลยนะครับ ขอบคุณ
ยะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ สุขรัตติยา พราณัญจะ เวทนัง ปะฏิหังขามิ นวัญจะ เวทนัง นะอุปา
บ่ระบาดจังไรมันแจ้เนาะ มันเติมมันเท่าไหร่
มันแจ้ จะไปน้ำเอา
นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
สิพาเปรตหนี
ครับ
ทางนี้เป็นหัวหน้าเปรต สิพาเปรตหนี
น้ำส้มน้ำชา เอ้ย
นี่นะครับ เขาก็สิเลี้ยงเปรตก่อนนะครับ ให้อิ่มหนำสำราญ เขาจึงสิเอาไปถิ่มเนาะครับ
โซดาก็ต้องเกิดอ้อ
เออ ห่วย เปรตคืออยากกินหลายอย่างเถอะวะ ก็มึงชวนบ่เอาบ่เปรต
โอ้ กินหลายอย่างดีเลยล่ะ ก็กินแล้วเขา
ไก่ทั้งโตบ่มีหรอก มันยังอยู่คือเก่าได๋ ไก่ทั้งโตนี่
บ่ยาก บ่ยาก เว้ายาก
บ่มันรุ่ยนี่น้องเงือบก็ติด
เออ คันกินบ่อิ่มหนำสำราญ เลี้ยงบ่เต็มที่ บ่ได้ ว่าซั่นว่า เปรตว่าเนาะครับ
มาดม อยู่ประมาณโน่นหนึ่ง
99 บาท
เมื่อว่าขนาดเมียสตรองเนาะ จังบานสตางค์ ภาษามันเลยยืนจังบานอ๋อ
ดาว
เมียสตรองนะจังบานสตางค์
ดาวเลีย ดาวเลีย เอ้ย ดาวเลีย เออ ดาวเลีย
เอ้า มันสิเอาเงินไปใส่หม่องใดบาดนี้
จังบานมันมีตู้
อันเงินบ่เห็นเนาะครับ
เรียกเรากำลังต่อรองเนาะเด้อ ต่อรองซั่น
โอนเข้าบัญชีบ่ได้บ่ครับ
โอนเข้าบัญชีบ่ได้
อ้าว กิน กิน กินให้อิ่ม
เอาอิ่ม เอาให้แซ่บ
โอ้โห
อยู่เย็นเป็นสุขทุกคน ครอบครัวทุกคน
ผู้ไปส่งเปรตก็ต้องเอาคือกันเด้นี่
เออ แม่น
จังใจกล้า
เพราะว่าหัวหน้าเปรต
หัวหน้าเปรตเด้นี่
อันเบิ่งเบียร์แน่นี่ทันสมัยเด้
เปรตเนาะครับ
แม่นธรรมดา
ผมว่า นั่งลง นั่งลง เชิญนั่งลง ท่าน เนี่ย
เดี๋ยวเอากระผมเส้น
เอาล่ะครับ เปรตบอกกันเลขแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องซื้อเอาเด้อ
อันก็ซ่าง ลงไฮโล บาทต่อบาทก็ยังลงได้ อันนี้บาทต่อ 40
โน่ เมียสตาร์ตุกแสรเย็น ไม่ธรรมดา ฉลาดนะเด้ เอ้ย สำหรับเมื่อที่เมียสตาร์ตุกแสรว่าฉลาด ผมเงยนะ เมียสตาร์ตุกแสรนี่ สีเงย บอกเงย
โนโบราณโน มือกลุกตรับ
กลุกตรับ
ไอ้ตราว เปียง ไอ้ยุคสมัยมันก็ติ
นี่ส่งเงินเปรตเนาะครับ
เออ ก็ส่งแล้ว
ส่งค่ารถเปรตนี้ไปไกลๆ
เอา ส่งค่ารถนะครับ
ส่งค่ารถเปรตให้ไปไกลๆ
ที่เหลือก็เวลาคันขาดเหลือก็บอกมา สิโอนเข้าธนาคารให้ดอก คันขาดเหลือนะครับ ขอให้ไปจากบ้านจากเมืองเฮา เออ
ไปคุยกันแล้วว่าไป
บ่
คุยกันแล้ว
อิ่มหนำสำราญนี่ไปแท้ คันว่าบ่อิ่มนี่บ่ไป
បានស៊ីឆ្ងាញ់ បោះឆ្ងាញ់ទេ ចំ បើមិនមកទេ
สู้
หยังก็ นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อนะครับ มากินข้าวร่วมบ้านกันเนาะครับ มื้อนี้นะครับ อยู่ที่บ้านนานะครับ หมู่ 3 ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเฮา
เด้อพี่น้องกินข้าว
ครับผม
มีข้าวปุ้นนำ
โอ้ นะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำพวกเจ้าเฮานะครับ ชาวบ้านนานะครับ ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษคือเก่านะครับ ไปไสไกลบ่ได้ดอก บ่ทันมีค่าน้ำมันรถนะครับ โอ้ นะครับ มีแต่ผู้สาวเลยครับ อยู่นี่นั่น ว่าผู้สาวจะได้ตำหมากเลยเนาะครับ รู้สึกจะไดเนี่ยครับ
ดีใจหลาย คือชาวบ้านได้มา อิ่มอกอิ่มใจได้มาเฮ็ดบุญร่วมกัน ไล่ผีไล่สางไล่
มื้อนี้เฮาทำ
อยู่ในบ้านให้ออกไปเสียเคราะห์บ้าน
ครับผม มื้อนี้เฮามาทำเพื่อความสบายใจหมดทุกผู้ทุกคนเนาะครับ พ่อแม่ จังไดเนี่ยครับ
รู้สึกว่าดี ทำบุญในบ้านเนี่ยถือว่า เอา เขาเอิ้นว่าทำบุญเนี่ยล่ะ ไอ้ใส่บาตรบ้าน ตักบาตรบ้าน
ครับผม
ครับ ถือว่าดี สองหมู่บ้านทั้งหมู่ 3 และหมู่ 18 มารวมกัน ถือว่าดีแฮง หลายหลายปีมากกำลังได้เริ่ม
ไปนำกัน
ครับผม ไป เฮาไปส่งเปรตนำกันเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง ไป บาดนี้แล้วครับ นั่น
รอถ่ายก่อน
โอ้ยเนาะครับ นี่นะครับ พ่อแม่พี่น้อง เปรตสิดังไปทั่วโลกแล้วครับ บาดนี้เปรตเมืองไทยเนาะครับ <laughs> เปรตบ้านนาเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง
นี่เป็นผู้ไปส่งเปรต บ่มีผู้อาสาไปส่ง
บ่มีผู้ใดกล้าไปส่ง
บ่มีผู้กล้าไปส่ง มา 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 มา
เป็นเปรตเจ้าจะมานั่งทางหน้าจังได๋เดี๋ยวนี้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว บายบาย บายบาย ประชาชนเนี่ยที่ล่ะ
บายบาย
เออ ไปแล้วเด้อ ข่อยไปแล้วเด้อ
บ่เอาหยังไปอีกแล้ว บ่เอาแล้ว พอแล้ว ไป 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 ไป
มื้อนี้เนาะครับ เฮาสิไปส่งเปรตกันเนาะครับ เออ
ให้มันห่าง ห่างบ้านห่างเมือง อย่าให้มันอยู่คุ้มบ้านคุ้มเมือง
คือก็สิได้เฮ็ดแนวนี้
โอ้ ไอ้แนวคิดนี่จังได้เฮ็ดขึ้นนี่ครับ
คือมันมีสาเหตุที่มีการตายในหมู่บ้านของเฮานั่น ตายซับซ้อน ขนาดบ่ทันได้ม้างเต็นท์ ครับ ก็ตายเฮือนติดกัน เมื่อม้างเต็นท์แล้วก็ไปตายเฮือนใกล้ๆ กันอีกก็ตายอีก บ่ทันได้ม้างเต็นท์ก็ตายอีก
โอ้
ตายห้าศพ หกศพรวมๆ กัน
ครับ
ก็จนว่ามันเกิดเดือดร้อน
อยู่ซื่อๆ ก็ตาย
อยู่ซื่อๆ ก็ตาย
โอ้ นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ก็เลย ไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นว่า มันเกิดเสนียดจังไรในหมู่บ้าน
ก็เลยได้ประกอบพิธีกรรมขึ้นเนาะ
เลยได้ประกอบพิธีกรรมตัวนี้ สวดมนต์เย็นให้
เปรตก็เต็มใจมากตัวเปรตอ่ะ
บ่เต็มใจบ่ได้ เพราะว่าพระเพิ่นบอกแล้ว อโหสิกรรมให้ทั้งหมด
เขาเลี้ยงอิ่มแล้ว ก็ต้องไป
ไป
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว พอเอาแล้ว อิ่มแล้ว พอแล้ว
หม่องนี้เนาะครับ ก็สิเป็นทางสามแพร่งเนาะครับ
มา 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 ขี่รถ หากินหาอยู่ได้ไป
ไปแล้วบาดนี้
ฮะ
ก็ไปทางหน้า
อ้าว
หมดโรคหมดภัย จัญไรทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันอยู่หม่องนี้
เออ ไปเลย บาดนี้ไปเลย เออ
ไป
รดน้ำมนต์นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะครับ ท้ายๆ ของพิธีแล้วเนาะครับ นั่นนะครับ ขอแห้งๆ ในหลวงพ่อ เอาตุ้มๆ โลด
หลวงพ่อ ผมเป็นผีเปรตไหน ผมเป็นผีเปรตไหน
นี่ตีบักนี่แฮงนะหลวงพ่อ นี่ นี่ บักนี่นี่ หมอนี่มันดื้อ โอ้ นั่นเนาะครับ ตีหัวเนี่ยเบิ่ง นั่นเนาะครับ คันบ่ได้ตีหัวบ่ส่วงนะครับ
บ่ส่วงแต่ลูก
บ่ส่วงแต่ลูกเอา นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง
ไป ไป ขอทางเลย ขอทางเลย
โอ้ นะครับพ่อแม่พี่น้อง มารดน้ำมนต์นำกันเด้อครับ นี่นะครับ ขอหนักๆ แน่ว่าซั่นว่า
ความต่อสู้มันแล้ว
โอ้ ครับ
ผู้ใดขอหนัก
ๆ บอกมา เดี๋ยวจัดให้ นั่นครับ เนาะ ขอถืกรางวัลที่ 1 พร้อมกับมีครับ
มื้อแลงนะ รางวัลที่ 1 แล้ว ที่ 1 ได้มื้อแลงนะ
มาครับ มา
ท้ายก็ขอบคุณพี่น้อง ទាំងពីរស្រុក បងប្អូនទាំងពីរស្រុក และคณะกรรมการពីរស្រុក มารวมกันเนี่ย จัดสถานที่บริเวณนี้ ทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดี และขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และวันนี้อาศัยพี่น้องស្រុកស្រីពីរស្រុកเป็นที่พึ่ง และในอนาคตข้างหน้าต่อไป
ครับผม ขอบคุณครับ นี่เนาะครับ เป็นการกรอกน้ำมนต์กลับบ้านเนาะครับ นี่น้ำมนต์นะครับนี่ อยู่ไปไหน นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเสร็จพิธีแล้ว ชาวบ้านก็สิเอาน้ำมนต์นะครับ
ได้แล้วค่ะ เต็มขันเลยค่ะ
นี่นะครับ มานะครับพ่อแม่พี่น้อง